สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพามากินหมูร้านหมูกระทะนะครับ ที่ร้านพิกุลนะครับ วันนี้พาลูกศิษย์นะฮะมากินหมูกระทะนะครับ แหมโอ้โห เต็มร้านเลย นะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการ กินนะของลูกศิษย์ของคุณหนึ่งนะครับ ร้านนี้บรรยากาศดีมากครับ ดูครับบรรยากาศจะเห็นวิวดอยด้วยนะครับ นะใกล้กับรีสอร์ทกาญจนารีสอร์ทนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าร้านนี้มีของดีอะไรบ้าง อะไรน่าทานบ้างนะครับ กับร้านนี้นะครับ โอเคไปเราไปดูกันครับ นี่คือบรรยากาศนะครับเนี่ยที่คุณหนึ่งพาลูกศิษย์มาทานร้านหมูกระทะนะครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ อร่อยไหมคะ <laughs> ดูหน้าตาก็รู้เลยครับ <laughs> นี่ฮะบรรยากาศทุกคนครับกำลัง กินกันอย่างสนุกสนานนะฮะ เออ เดี๋ยวเราไปตัวทางนี้ก่อน นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เออไม่อร่อยเหรอ เออ โอ้ อะไรอะไรไหมคะติดคางเลยเหรอ ไม่ใช่ นึกว่าติดคาง นี่บรรยากาศฉายอร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้เด็ดไอดอลเรา เอ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย นี่
ถ้ามากินด้วยกันก็ยิ่งอร่อยเลยครับ
นี่ อันนี้มาดูมุมมุมผู้ชายบ้างนะ นำโดยพี่พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ยุทธครับเนี่ยอันนี้ป่ายุทธฮะ <laughs> วันนี้เลี้ยงไงฮะโอ้โหป่ายุทธเลี้ยงหมดเลยใช่ไหม ป่าหนึ่ง <laughs> โอ้โหหนักใจมากเลยพูดแบบนี้ เนี่ยอันนี้ นี่นักร้องของเรานะครับวันนี้โชว์ไปผลงานนะฮะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ สดๆเนาะ ดูบรรยากาศครับ
ไร้ผักครับ
<laughs> ไหลผัก
ก็ไร้ผัก
ไม่ไม่ไม่เอาผักเลยเหรอ
มีครับมีครับไม่ไรครับ
โอ้
น้ำปีซุย
เออ
เฮ้ยทำไมพวกคนไม่กินผักกันเลยอ่ะ
อาเทวราชเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับผม
ไอ้
น้ำแข็งครับลูกพี่
อร่อยไหมอร่อยไหม
ถูกใจไว้โจ โอ
ไอ้
้
วันนี้แรปเปอร์โชว์ผลหนึ่งผลงานใช่ไหมครับ
ครับผมแรปเปอร์ไทยใหญ่
เอาสักหน่อยไหมหมูกระทะเนี่ย โยโย่
หมูกระทะเลย
อิ่มอิ่ม
โย
เออ นี่ฮะ มาเดี๋ยวไอดอล เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ราคาก็ถูกด้วยนะครับ
อี
มากินกันได้ครับ
เออกินก็ได้โอ้ย
ร้านหมูกระทะ
โฆษณาด้วย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ต้องเข้าใช่ไหมเออ นี่ เป็นไงนะทออร่อยไหม คนนี้ก็เด็กไอดอลนะโอ้ TikTok อ่ะโอ้ ติดตามได้ติดตามได้ นี่โดจิตรดานี่ อร่อยไหม อร่อยค่ะไม่เจอไม่พูดเลยนะ เออ เออเก๊กเก๊กเก๊กเราเป็นเก๊ก เออ เราถ่ายทุกมุมครับถ่ายทุกมุม โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่งทะเลาะแย่งแย่งเนื้อกันใช่ไหม <laughs> เออ นี่ครับครูป๊อปครับนี่
อันนี้อร่อยมากครับ กินกับลูกๆ อิ่มอกอิ่มใจครับลูกๆสามทับสี่
อีกใจ อืม
น่ารักทุกคน
ตอนนี้นั่งเครียดได้เสียตังค์เลย <laughs> เออพูดไม่ออกเลยหัวเราะจนพูดไม่ออกเลย <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศนะฮะกับลูกศิษย์นะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อืม
เดือนหน้าเรียนต่อ
เดินหน้าลิงก์ต่อเอาทุกเดือนเลยใช่ไหม <laughs> เออ
จัดไปเลยครู
โอ้ เอาเอาเอาตอนที่เราจบแล้วกัน เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวครูจนก่อนแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดี เออจนก่อนสิ้นปีเหมือนใกล้สิ้นใจแล้ว ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับในร้านหมูกระทะพิกุลนะครับ ก็พาลูกศิษย์มาทานประมาณนี้ใครมีโอกาสนะก็พา มากินได้นะครับนะที่ร้านพิกุลหมูกระทะและมีอาหารตามสั่งด้วยนะที่ร้านนี้นะครับ นะนักเรียนก็ทานเต็มเลยอร่อยกันทุกคนอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> โอเควันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอวปาม่วนปากินนะครับ กับรีวิวร้านหมูกระทะวันนี้นะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ
จ้า